สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผมค่ำคืนนี้นะครับผมยังมีบอลที่น่าสนใจกันเยอะเช่นเคยเลยนะครับสำหรับใครนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวเบนซ์นาทีบาปนะครับไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมใต้รูปโปรไฟล์นะครับมีทางเข้าอยู่นะครับผมบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผม สำหรับวิเคราะห์นาทีต่อนาทีในค่ำคืนนี้นะครับไปดูกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีเลยครับผมระหว่างเจ้าบ้านเวโรนานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมลาซิโอนะครับผมเจ้าบ้านเวโรนานะครับบอกเลยครับว่าผลงานในช่วงหลังๆของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังโคม่าแบบสุดๆเลยครับและตอนนี้ยังอยู่ในโซนของท้ายตารางเลยนะครับเพราะเกมในลีกห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันครับผมส่วนทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับผลงานในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงพอสมควรเลยนะครับเพราะเกมในลีกห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมไปด้วยกันนะครับผมเกมนี้เบนซ์นาทีบาปมองว่าลาซิลาซิโอเองพวกเขาจะมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างเวโรนาที่ฟอร์มยังโคม่าแบบสุดๆเลยครับกับเรทกำแพงวันนี้ที่เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างลาซิโอต่อที่ครึ่งช่วงตัวนะครับ หนึ่งตัวทีเด็ดที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้พี่ๆสายนักลงทุนนะครับเลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างอินซีฟ้าขาว ลาซิโอได้เลยนะครับผมเป็นหนึ่งตัวทีเด็ดของเบนซ์นาทีบาปในค่ำคืนนี้เลยนะครับรอหวานเจี๊ยบได้เลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเบนซ์นาทีบาปขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวนะครับและฝากไว้ด้วยนะครับพี่ สำหรับสายนักลงทุนบอกเลยครับว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับผมนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผมการเงินมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเบนซ์นาทีบาทรับประกันได้สำหรับใครที่สนใจไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับมีทางเข้าอยู่นะครับผมหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ